กลับมาในช่วงนี้นะครับปิดท้ายด้วยเรื่องดีๆใครที่วางแผนการท่องเที่ยวอยู่วันนี้มีกิจกรรมมาฝากกัน
พร้อมกันหรือยังคะจองทริปนะคะไปท่องเที่ยวการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะเป็นทริปที่เรียกว่ารถไฟท่องเที่ยว KIHA นะคะ183นะคะเขามีคอนเซปต์ด้วยนะเดือนมีนาคมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเส้นทางสายดวงดาวส่วนเดือนเมษายนเขาก็วางคอนเซปต์ไว้เป็นนคราแห่งสายน้ำอยากจะรู้ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมๆกันสิคะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดทริปรถไฟท่องเที่ยวสุดพิเศษต้อนรับเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2567 ผ่านนั่งขบวนรถ KIHA 183 ภายใต้คอนเซปต์เดือนมีนาคมเส้นทางสายดวงดาวและเดือนเมษายนนคราแห่งสายน้ำเอาใจสายชิลสายมูสายธรรมชาติสายผจญภัยทั้งแบบไปเช้ากลับเย็นหรือแบบพักค้างคืนทุกวันเสาร์และอาทิตย์เริ่มจำหน่ายตั๋วโดยสารพร้อมกันแล้ววันนี้แบบพักค้างคืน 23-24 มีนาคมกับโปรแกรมคู่กรรมตามหาดาวแห่งรักที่จังหวัดกาญจนบุรีรวมแต่งกายยุคมาลานำไทยพาเที่ยวย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่2นั่งดูหนังกลางแปลงคู่กรรมริมสะพานรถไฟสายมรณะและชมดนตรีในสวนคนละ 3,999 บาทแบบไปเช้าเย็นกลับ 30 และ 31 มีนาคมโปรแกรมมูเตลูลิขิตแห่งดวงดาวที่จังหวัดฉะเชิงเทราชวนกันไปมูเตลูกับโหรดังอาจารย์คฑาชินบัญชรมูอย่างไรให้รวยกับพระพิฆเนศสามปางเปิดดวงมหาเศรษฐีตลอดทริปคนละ 1,499 บาทแบบพักค้างคืน 20-21 เมษายนโปรแกรมนั่งโฟร์วิลเดินป่าต้นน้ำที่พะเนินทุ่งจังหวัดเพชรบุรีพาไปเช็คอินที่ผืนป่ามรดกโลกแห่งที่ 3 ของไทยสัมผัสหมอกยามเช้าที่เขาพะเนินทุ่งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานคนละ 3,999 บาทแบบไปเช้าเย็นกลับ 27 และ 28 เมษายนโปรแกรมมูเตลูลิขิตแห่งสายน้ำที่จังหวัดฉะเชิงเทราพาไปมูเตลูเสริมสิริมงคลเปิดโชครับสาเพิ่มวาสนาเติมบารมีตามตำราศาสตร์เส้นสายมังกรกับอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชคนละ 1,499 บาทจำกัด 202 ที่นั่งต่อทริปเท่านั้นโดยราคาดังกล่าวรวมค่ารถไฟที่พักรถบัสปรับอากาศค่าเข้าชมสถานที่ต่างๆพร้อมอาหารและเครื่องดื่มแบบจัดเต็มตลอดการเดินทางจองตั๋วได้ที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศหรือแบบออนไลน์ D-Ticket สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมง
เกินเวลานะคะขออนุญาตลาไปเลยวันนี้เราไม่เจอกันรอบสองนะคะลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฐบาล